สวัสดีนะคะชื่อแม่เหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อน้องนาวาค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้มางานเปิดตัวของ
ค่ะ
UniGrow ค่ะ
อืม ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะให้คุณแม่ค่ะ ช่วยแชร์ประสบการณ์ในการใช้ UniGrow ให้กับพวกเราได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆก็คือให้น้องอ่ะทานมาสักระยะประมาณสามเดือน
ค่ะ
จากเดิมอ่ะที่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบก็ตอนตอนเนี้ยก็สูงประมาณร้อยเท่าไหร่นะลูก
อืม
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อ่าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อว้าว เรียกได้ว่าสูงขึ้นถึง เจ็ด เซนภายในระยะเวลา สาม เดือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่น่าจะแบบภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆแน่เลย
ใช่ แต่อันเนี้ยแม่ก็คือให้น้องทานอ่ะแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะเพื่อที่จะว่าเพิ่มประสิทธิภาพเนาะอ่านมก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ออกกำลังกายด้วยมันจะได้ช่วยกัน
ค่ะ อา ค่ะ อา ก็คือเป็นการทำควบคู่กันไปนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเมื่อเห็นลูกโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วค่ะ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อดีใจนะคะที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมที่เออเป็นนมที่เสริมความสูง
ค่ะ
ดีเออแล้วก็เห็นผลจริงอืม
อืม ก็คือดีใจที่ลูกเติบโตขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ อา แล้วก็อยากจะถามน้องดีกว่าว่า นม UniGrow ของเราเนี่ยอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ
แล้วปกติแล้วเนี่ยดื่มนม UniGrow บ่อยไหมคะ
บ่อยครับ
ดื่มบ่อยเลย แสดงว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องสูงขึ้นมากกว่านี้อีกแน่ๆค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะอยากจะฝากข้อความถึงผู้ปกครองที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มความสูงให้กับลูกๆ คุณแม่อยากจะพูดอะไรบ้างคะ
ก็คือแนะนำแนะนำตัวนม UniGrow เลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเห็นผลจริงค่ะแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยอันนี้ยิ่งเห็นเห็นผลใหญ่เข้าไปเลยยิ่งเห็นผลยิ่งขึ้นค่ะ
อืมก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยค่ะ
อื ม